สวัสดีทุกคน ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับแมปเดิมวันเดียวกัน เพราะว่าอยากถ่ายสองคลิปเฉยๆ ถ้าชอบดูคลิปแบบนี้โชว์คอมโบตัวอะไรก็บอกมา ผมจะมาโชว์คอมโบ เอ่อ ควีนฮีโร่ คือผมก็ไม่ค่อยได้ดู My Hero Academia เยอะ ก็ อืม โดน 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 ผมหยุดเองนะครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนเขาไปอยู่ตรงไหนวะน่ะ เออ ถ้าอยากให้ผมใช้ตัวอะไรอีกก็บอกมานะครับทุกคน ผมก็คอมโบทุกตัวได้แหละ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนาน เพราะว่าผมต้องไปเรียนวันนี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และไลค์ ใครไม่กดเป็นเกย์